อืมนี่
โอ้
นี่ครับนี่โอ้ยังมีใครอยู่ตัวเนี่ย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ด นับไปนับมาสิบเจ็ดดอกครับผม
แมนครับผม ดอกบานก็มีครับ
โอ้ย
จะมาเบิ่งไข่เป็ด
ใส่
นี่ พูด
ใส่
พูดในขาวๆแมนเบิ้ลพูดนี่นะครับ
โอ
โอ้ย
้ย
พูดครับง่ายไปหน่อยพูดเลยพูด
คุณ
โอ้ย นี่พี่ล่ะ
นี่ครับ โอ้ย
ใส่ไล่เลยครับ อ๋อสุดยอดนี่
คุณ คุณนะ
อ๋อ นี่ครับพี่พี่พี่ครับพี่
โอ
โอ้้
ย
ย
ดอกไงครับแท้
อีพอยี่แม่เห็ดละโง่ครับ
พี่จุ่มหนึ่งบานหนึ่งครับ
อืม นั่นจุ่มๆเลยครับ
อืม นี่
งามๆเลยเนาะ
นี่ครับ โอ้ย
เจินเจินเลยครับมึงไง
โอ้
อืม
ย ยางงามเลยครับผม
งาม อุ้ย
อื
หาใครจากไหนน่ะ
ม
ก็ต้องพ่นดินนี่มาเลยครับนี่
พูด สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมาพบกันกับสองบ่าวอยู่ในป้ายแล้วครับผม
บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดีครับผม
แมนครับผม
ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับบ่มีฝนครับ
แมน แมนครับ วันนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาเลาะปลาส้นลางคือเก่าครับผมเมื่อวานนี้หมานหมานครับพี่น้อง
แม่นครับผม
หมานเห็ดละโงกหลายครับผม
สองบ่าวอยู่ป่าโซนลางอยู่ป่าบ้านสังหอมเด้อครับ
แมนครับผม
อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
แมนครับผมวันนี้หมู่วันสิบานขึ้นหมู่บ้านบอกครับผมไปลุ้นกับสองบ่าวมาเลยครับ
ไปครับปะบ่รอช้าครับผม
ไปครับ แมนครับผม
พอแล้วครับผมบานนี้
แมนครับผม
โอ้ย
ผมเที่ยวหมู่บ้านเลยครับนี่
แม่นครับ ไอ้ปุ้ยแต่เช้าแล้วครับ
แมนครับผมย่างกลับมากับจ่าเอ๋เลยครับ อุ้ย
อุ้ย
อืม
มันเริ่มพลอยแล้วครับผม
แมน
อ่ะค่อยๆบ้าง
พี่มาเบิ่งดอกนี่พี่น้อง ดอกบักย่าง
นี่กำลังสิบานแล้วครับผม
เบิ่งดอกนี่
โอ
โอ้ย
้ย
ยังจูงงามเด้อครับนี่
พูดนะ
นี่ นะครับผม
อืม
อยู่จุ่มเดียวครับ เห็นตัวเคลียร์เพิ่นนะหมู่บ้าน
แม่นครับ อ๋อบานเก่าครับผม
เอาก็เอาแล้วครับ
แกงได้อ้อได้ เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างครับ
แมนครับ
อืม
บานแข็งเด้อครับนี่
แม่นครับ โอ้ย
ดอกบานครับจุ่มก็มี
โอ้ย พี่น้องครับ โอ้นะ
นี่ครับพี่พี่พี่ครับพี่
โอ้ย
โอ้ย
ดอกไงครับแท้
อีพอยี่แม่เห็ดละโง่ครับ
พี่จุ่มหนึ่งบานหนึ่งครับ
โอ้ยใส่จุ่มอ่ะ
โอ้ย ว่าผิดว่าถูกแล้วครับ
อืม นั่นจุ่มๆเลยครับ
อืม นี่
งามๆเลยนะ
นี่ครับ
เกิดมาเมื่อวานนี่ซ้ำนี่แหละนะ แค่อยู่เพิ่นยัง เหลือจุงให้สองบ่าวเก็บอยู่ครับ
แม่นครับ นี่ครับ โอ้ย
นี่ไหมดอกนี่
โอ้ย
เจินเจินเลยครับ
โอ้ย โอ้
นี่
ย
ใส่กระตากระบวิด
แม่นครับ โอ้ย
อืม พี่เห็นดอกนึงครับ
แห้งๆครับผม
ผมนี่เต็มตาครับผม
โอ้ย
มันเนี่ยครับ ดอกบาน ยังมีจูมหนึ่งครับผม
โอ้ย พูน
พุ่นยาไปหอดพุ่น
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวสีได้แฮง
แม่นครับผม
มึงเนี่ย
โอ้
อืม
ย
บานหลายแห้งครับมันนี่
ในใจเด้ครับผม
มี แต่ผมเดี๋ยวมันอยู่เต็มตาเลยครับนี่
แม่นครับ
เฉพาะดอกบานเนาะ ยังมีดอกเดียวครับจุง อืม
อืม พี่ข้างพี่ก็มีครับผม
ลองพูดหน่อย ถ้าบีสองดอกครับ
บอกว่าได้ครับแกงได้คือกันเนาะ
เมียนครับนี่
แซ่บกว่าดอกจูมอีกครับผม
ไอ้ปิ่งตำป่นเนาะ
แม่นครับ นี่ครับกำลังสิบาน
นี่ครับ
อืม
เป็นตูมเลย
ใช้
อืม อืม
อุ้ยสี่
อืม
สามสี่ครับ
สามสี่ครับผม
โอ้ย
พุ่นนี่พุ่นนี่พี่เด้
คุณ พี่
อืมนี่ นี่ครับนี่ยังมีใครอยู่ตัวนี้
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ด แปด โอ้ยนับไปนับมาสิบเจ็ดดอกครับผม
เมนครับผม ดอกบานก็มีครับ
โอ้ย
อืมเดี๋ยว นี่ครับ อืม
อืม
ดอกใหญ่นะครับ อืมหมานะครับมันนี่มาแนว
ปาด
อืมบ่เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์พี่น้องกำลังลังมาก
แม่นครับผม
นี่สองจุ่มครับ พี่สองดอก อือหือ
โอ้
กันมาเมื่อวานกำลังจะเป็นไข่เนาะ
แม่นครับ อ๋อคุณเห็นพ่อสิบเจ็ดดอกครับผม
นี่ครับนี่ คุณเจอดอกคุณบ้าง
มามาท่านดูกันครับผม
นั่นนี่ก็มีอีกแล้วนี่
ไทย
นี่ โอ้ย
หมูใหญ่แห้งครับผม
แม่นครับผมมูนี่เศร้ากวงนี่ มาครับ
ดอกบานก็เอามานำได้เปล่า
แม่น
คุณน่ะ โอ้ยพี่น้องบ่เขามาเห็นครับผม
สองบอกบ่ได้มาหมู่บ้านนั่งนี่เนาะ
แม่นครับ นี่ดอกจูบบ่บ้าง
นี่จุ่มหนึ่ง ปิดข้าง
โอ้ยสั่งขนาดครับผม
นี่ครับ พออย่างสี่จะสองมูกลับบ้านได้ครับ
แม่นครับ คุณนะ
โอ้ยดอกจุ่มเครื่องกระต้านะครับ
เห็ดระโงกสีสมครับ
แม่นครับโอ้
ไต่หุ่มกระย่อ
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
อืม ดอกสีงามนี่ นั่นน้องเหลือง น้องเหลืองสองดอกอยู่
ลูกหลานขออนุญาตทวงเด้อครับพี่น้อง
อืม เมียนครับ สะออนลาย
ด้วยใจสะอ่อนหลายครับผม
นี่ยังอยู่เครื่องหนึ่งครับ แบ่งกันกิน
แม่นครับ โอ้เกลืองจุ่มนึงครับผม
โอ้ยอย่าว่าไม่จุ่ม
แม่นบ่
เมียน สองสามอยู่ดิ
อย่าว่าจุ่มที่ว่าบานใส่สองสามเอา
โอ้
เห็นนะเห็นจุ่มเดียว
อืม
โอ้
มันกำลังจะขึ้นมาชัก กำลังสิขึ้นเนี่ยนี่
แม่นครับผม
แต่เบิ่งตัวที่เที่ยงโพอีกได้บ้าน
แม่นครับ เอาได้อยู่ครับผม
กำลังพ่องางะ
แม่นครับ
โอ้
เอาไปเฉือน้ำครับผม
แม่นครับ
เหลือไว้เพิ่นครึ่งหนึ่งครับ
แม่น ได้กินน้ำมั้ง
ดีครับ
มันมีจุ่มมันบ่เนาะ
บ่ ฝนตกห้ามขึ้นครับผม
แม่นอยู่นี่ฝนตกได้เมื่อคืน
แม่น นี่ครับ
อืม
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เตะล่ะ
ที่เดียว
หมูอยู่ไส
เสียงมาเพิ่นไหลมาเต้นเครื่องแท้
แม่นครับ อืม
มันนี่เด็กไข่หน่อย
ดอกงามๆเนาะ
แม่น
โอ้ย
จุ่มสามดอก
ยังมีจุ่มอยู่ครับผม
แม่นจุ่มสามดอกครับ
ไหน
นี่สองดอกนี่ดอกหนึ่ง
เอา เอาจุ่มก่อนครับผม
เป็นไปที่ได้แต่หมู่ว่านก็บ่ได้ลงมาเนาะ
อืม
ดอกบาน
บานงามอยู่เด้อครับผม
อุ้ย เงาขาดลาดครับขาเพิ่น
ส่วนมากมันสิเอาไปตำป่นเนาะ
โอ้ แม่นเอาไปปิ้งตำป่นครับ
แม่นแซ่บแซ่บ เพิ่นถามหาแต่ดอกบานครับ
แม่น
อ่ะเอาดอกจูมมันครับผม
อุ้ย นี่แหละหมู่เพิ่น
คุณน่ะ ยางงามเลยครับผม
งาม นี่ครับ เป็นสามสี่บ่
แม่นตัวนึงขึ้นมาได้อยู่
แม่นครับ อืม
ละโงกแดงครับ
ละโงกสมละโงกแดงเนาะ
ครับ
ตัวนี้
ได้อยู่
เอาไปเฮ็ดเสื้อก็ได้นี่
ได้อยู่นะเห็นบ่
มันขึ้นอย่างนี้เนาะพี่เดี๋ยวดอกนึง
อืมไป
อืม
สองสองครับงามเลย นั่นเมาให้เหยียบได้จูมนึงอ่ะ
โอ้ เนี่ยเนี่ย อืม เพิ่งกำลังบาน พี่
นี่หาใครครับผม
หาใครครับ ขึ้นไหม
นี่
อืม
ไข่กำลังงามๆครับ
อุ้ย
อื
หาใครจากไหนน่ะ
ม
ก็ต้องพ่นดินนี่มาเลยครับนี่
พูด กำลังทางขึ้นมาเนาะ
นี่นี่แหละมันตอนบ่ายๆเที่ยงๆมันก็จะขึ้นดอกเนาะ
แม่นครับผม อ่ะสองเบาจังใดก็ขออนุญาตถ่วงเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับคือใจเห็นแห้งครับสะออนหลาย
หมู่เดียวกันเด้อครับผม
แม่นครับนี่ พี่
อืมอืม
อุ้ย หมูใหญ่เด้ง
แม่นครับ งูขาวครับ
อืม ทางนี้เมื่อคืนนี่ฝนตกแล้วครับ
เอาใบไม้ปิดไว้น้ำเนื้อปลาพี่น้องว่า
เมียน นี่นี่ ขึ้นมาใหม่
อืมกำลังทำอยู่เลย
นี่ก็ยังดอกเดียวครับ
มาพอต้องมีหน่อยครับผม มานแล้วบ่ครับ
ได้อยู่ครับผม
<laughs> รอบมองเดียวกันครับผมอ่า เห็ดระโงกครับนี่จะไข่ใหญ่ๆครับ อ้ามีหน่อยไปใส่ผู้บัน
นิดหน่อยอยู่ข้างล่างครับ
ครับผม
สวัสดีจ้า
เอากระต้านั้นเป็นอิหยังบัดนี่
กระต่ายนี่เฮ็ดบดดินจ้ะ
โอ้ อ่ะมันหมานอยู่ครับผมกระตาใหญ่เลยครับ
จ้า อ้ายกะมัน
ครับผมเห็ดไข่โพ่นครับผม
อืมไข่ต้นไข่ขาวครับนี่
งามๆเลย ไหนวะ
อืมได้เด้อแข็งดีขนาด
อุ้ย
อุ้ยจุ่ม
ขึ้นมา หอมหอมเลยครับ
เนียนครับเอาไปปิ้งตำป่นเนาะ
นี่ครับ
อืมกินนะครับ
นี่ครับ
เพิ่นเน่าเลย
เอ้าไม่ยังระบาดนี่พี่น้อง มาพุ่มยางขึ้นมารถครับผม โอ้ย อือหือ งามเลยครับ
อืม
ทัดขามีดละมาเดียวครับผม
โอ้ยคืองามแต่
งามแม่
นี่ซ้ำนี่บ่
แม่นครับ นี่
คือบ่มีได้หลายเนี่ยเนาะ พี่จะมาเบิ่งจะมาเบิ่งไข่เป็ด
ใส่
นี่ พูน
ใส่
พูนไอ้ขาวๆแม่นเบิ่นพูน
โอ้ย
นี่นะครับ
โอ้ย
พูนครับง่ายไปหน่อยพูนเลยพูน
โอ้ย
นี่ที่ล่ะ
นี่ครับ โอ้ย
ใส่ได้นะครับ อ๋อสุดยอดนี่
พูด เอ้ย
สิได้เก็บอีกหลายมืออยู่ครับนี่
นี่ครับ
เพิ่นยังมีไข่อยู่
บวกไว้ได้ว่าไข่หน่อยๆ
แม่น เดี๋ยวสิปลูกไว้อยู่
ผมครับทางผม
นี่ ขาวเต็มพื้นอยู่ครับมึงนี่ อืม
อืม
เพิ่นกำลังหมุนขึ้นมาเลยนี่ นี่
น่า
ไข่หน่อยเพิ่นกระไรเนาะ
แม่นครับ
หมู่บ้านก็มาเด้อพี่น้องโซนนี่ อืม มีเห็ดระโงกเหลืองอีกเด้
แม่นใส่ใส่
โอ้ยหมอเอาหมู่บ้านมันเพิ่นขึ้นมาอีกดอกนึง
โอ้หวานยังครับครับผม
มีแต่เห็ดระโงกล้วนเด้อครับนี่
แม่นครับ
เห็ดเผิ่งสองดอกเห็ดตะไคร้สามดอกครับ
อืม
เห็ดไข่ครับ โอ้
เป็นพี่น้องเพิ่นมาปีนเอาเพิ่นสิเตะไปเนี่ยแหละครับ
อืมข้าเจ้า ข้าเจ้าบ่เห็นเนาะดอกลาง
แม่นครับ
อืมสองดอกตั้ง
สาม
ใส่
พูน
ใส่ละ
เกือบเป็นเจ้าเหยียบไหมเนี่ย
โอ้ย นี่ดอกนึง
อืมเกือบไม่เหยียบครับ
เกือบมันเหยียบแล้วพี่น้องเลย
สี่ดอกว่ะ
นี่นี่
โอ้ยโอ้ยข้างใต้ก็มี
อืม
เกือบ มาคุณ
อืม
สู้นิดนึงครับ
เมียนครับ นี่แค่นี้เนาะ
แม่นครับห้อยเพิ่นเกียร์อุ้ย
พี่พี่ อืมเป็นดอกบัวใหญ่
แม่นครับ
ใบใหม่เพิ่นหนาครับ
เป็นมูเลยครับผม
แม่นครับ พี่น้องเอิ้นกัน
นี่ครับ
อืม นี่ดอกนึง
ฮะหัวรุด
โอ้ย
ส่วนนิดนึงก็รุดแล้วครับผม
นี่ครับหัวดูง่ายง่ายครับ
ใส่
คุณคุณนะ ต้องคอยเปิดไฟซองนี่เนาะอันนี้ก็ห่มเพิ่นได้นี่
นี่
ห่มเพิ่นออก
ผมอีกผมนึงกันหนาครับผม
แม่นครับ
มีแดงขาไล่ครับ
แม่นครับโอ้อยู่ข้างทางยางนะครับ
นี่ดอก
สีที่แกนดีแต่
อยู่ข้างทางรถเลยครับผมเห็ดก่อแดงครับดอกบักใหญ่นึง
เพิ่นกำลังออกดอกหานเนาะนี่
โอ้ย แดงซ้ำๆเนาะ
แม่นครับ
ลงสมครับ สองดอก เห็ดก่อดอกงามๆ
แม่นครับ นี่เพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
ปะครับบานี่สองบ่าวสิพาพี่น้องไปสรุปผลงานของสองบ่าวครับที่หาบ่ได้มื้อนี้หมานซ้ำใดครับไปเบิ่งกับบ่าวต้นกันเลยครับ
หมาน หมานหมานครับผมมื้อนี้ เต็มสองตาคือเก่าครับนี่
โอ้ย
โอ้ยเห็ดระโงกเน้นๆเลยครับมื้อนี้ ตานี่สิมีแต่เห็ดระโงกครับผมแล้วก็เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ แล้วก็เห็ดกอสามสี่จุ่มครับอยู่นี่
ครับผม
ตานี่ส่วนหลายก็จะเป็นเห็ด ระโงกบานเนาะ
แม่นครับ
ระโงกบานเห็ดกอแดงครับผมแล้วก็เห็ดผึ้งเขาครับ
อืม
แล้วก็เห็ดผึ้ง
เพิ่งขมิ้นครับผม
เห็ดผึ้งขมิ้นแม่นครับผม
ครับ
มีแต่เห็ดแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
หลากหลายครับผม
แม่นครับผม
เอ้ายังคงความหมานอลังการสองตาคือเก่าครับผม
แม่นครับ
มามาช่วงนี้สองมาหมานหมานเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
เห็ดก็เริ่มเกิดหลากหลายชนิดขึ้นมาแล้วครับผม
ครับเห็ดกอก็เริ่มออกใหม่เนาะ
แม่นครับผม
เห็ดนาแลก็เห็นแล้วครับผม
แม่นครับเห็ดก่อแดงเห็ดก่อหลังเขียวก็มาแล้วครับเห็ดหลังแหลกก็เริ่มมาแล้วครับผม
แม่นครับผม ครับผม ฮะวันนี้ครับผมสองบ่าวสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจแล้วครับ
แม่นครับเริ่มจะขึ้นไม่แล้วครับพี่น้อง
ครับผม ฝนสีหัวลงมาใส่หัวสองบ่าวแล้วครับผม
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับผมมื้อนี้
ตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับผม ขันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบ่าวน้ำแนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับไป
ไป
กลับบ้านครับผมพี่น้องก็เริ่มลังลงกลับบ้านแล้วครับ
เห็นแต่ห้อยเคียร์มันเต็มอยู่เนาะ
แม่นครับผม ไปครับผม